ใครถ้าชอบก็กด
ยังไม่ได้กดเลย
เห็นไหมหน้าตามันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นี่ตัวนี้น่าจะ เวอร์เวอร์หน่อย ตัวนี้น่ายิ้ม ใช่ไหม พาน้องแกะเลย ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านจะมารีวิว
หนังเลโก้
นี่เลยเราเพิ่งไปงานลอย
กระทง
ไปลอยกระทงกันมา เราก็ได้เจ้าหุ่นทหารนี่มา2ตัว ในราคาตัวละ50 บาท2ตัวแต่ถ้าเราซื้อ2ตัว พี่เขาลดให้เราเหลือ70 บาท เย้ใช่ไหมถูกมาก
ไม่แพงด้วย
ใช่ไม่แพงด้วยไหนดูซิว่า มีตัวนี้มันมีตัวอะไรยังไงบ้างตันหยิบมาให้ดูซินี่เห็นไหมหน้าตามันไม่เหมือนกัน นี่ ตัวนี้น่าจะ เวอร์เวอร์หน่อย ตัวนี้หน้ายิ้ม ตัวนั้นหน้ายิ้ม หน้ายิ้มแกะหน้ายิ้มก่อนเลยงั้น ไหนว้าย
แกะแล้วตีลังกาเลย
อ๋อนั่นแหละดึงมันออกมา ไหนเอามาวางให้ดูที่มีอะไรมั่ง
มี กับชุดกบสองอัน
ไหน มีมีด มีเสื้อ อะไรเสื้อเกราะกันกระสุนเหรอ น่ารัก มีตัว มีมาแล้วตัวใหญ่ด้วย ขึ้นมาวางไว้ยืนไว้ นี่ หัวทิ่ม
ใส่ชุดเกราะ เขาใส่ตรงไหนอ่ะ
ลองดูซิ อันนั้นอะไรเอ่ย ปืนเหรอ ใส่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
มาป้าช่วย
ใส่ยังไง
ไหนดูสิอันนี้ หน้ายิ้ม หน้ายิ้มมีอะไร นี่ก็จะมีไมโครโฟนเหรอ เป็นไมโครโฟน อย่างนี้
เขาจะมีชุดเกราะมา
ใช่ไหมแล้วก็เสื้อเกราะ เสื้อเกราะใส่ยังไง นั่นแหละถูกต้อง บีบเข้าไป <coughs> นี่ใส่ข้างหลัง
ขา
อ้าวขาหลุด ต้องใส่เข็มขัดเข้าไปด้วย ใส่เข็มขัดก่อน ป้าทำไม เข็มขัดใส่ไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ
ป้านี้มันต้องใส่ยังไงอะ
นี่ ตรงนั้นเราก็เหน็บนั่นแหละถูกต้อง แต่เราต้องใส่เสื้อเกราะก่อนข้างหลังยังไม่ได้ใส่เลย ใส่เสื้อเกราะข้างหลัง ชึบ นี่
เขามีปืน
อ๋อ หน้ามันมี หลังสองแบบในตัวเดียวนี่ไง เห็นไหมอุ้ย หน้าโจร กับหน้าทหารเหรอ เราก็ถอดมัน หัวมันได้
น่าจะเป็น
ใส่หัวมันเข้าไปชึบ นี่เลือกหน้าเอาหมุน หมุนเลือกหน้าเอา ชอบหน้าไหน
เลือกหน้านี้กัน
โอเคอันนี้คืออะไร อันนี้ ระเบิด ระเบิดของทหาร
ใช่ระเบิดปะ
ชึบ เอาใช่ไหม
ไม่ใช่ไฟฉาย
ไม่ใช่เหรอโอเค อันนี้ดาบ ถือไว้ ตึ๊บ ไป โชว์ด้วย
ปืนอ่ะ
ให้ดูด้วยนี่ปืนแล้วก็ถืออีกมือนึง เสียบลงไปเลย โอ้โหมือนึงถือปืนมือนึงถือดาบ โอเค วางตัวนี้ไว้ นี่หูฟัง
คืออะไร
ใส่ข้างหลัง
ทำได้ยินเสียงอ่ะ
แต่ตัวนู้นต่อไอ้ ลมแล้ว นี่ โอ้โหแกะอีกกระเด็นไปเลย
ก็เป็นปิ้วไป
<laughs> ปิวไปเลย
มีมีดมาให้
มีมีดมาให้ด้วย ไหนตัวนี้มีหน้าอะไรบ้าง หน้าตามันเป็นยังไงเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เป็นยังไงไหนประกอบ ใส่ชุดเกราะด้วยเลยอ๋อหมวกมันก็ไม่เหมือนกันนี่นา หมวกอันนี้มัน หมวกทหารหมวกตกปลา ใช่หมวก เหมือนหมวกตกปลาแต่นี่เป็นหมวกกันน็อก น่าดุเชียร์ตัวนี้ ไหนน้องตามแกะออกไหมน่ะ
ไม่ได้
แกะไม่ได้มาป้าช่วย ได้แล้ว นี่ จับมันใส่เสื้อเกราะเลย เอา ขาหล่นอีกแล้ว ขาเลย ใส่ขาแล้ว โอเค อันนี้ก็ใส่หมวกติดอาวุธ เย้ มากันแล้วสองตัวเลย มาเป็นเพื่อนกัน มาออก Free Fire ปะเนี่ย ใส่หูฟังก่อนจะได้คุยกันรู้เรื่อง ใส่หูฟังเข้าไปมีไมค์ด้วย อยู่คนละฝั่งเลย ไปช่วยกันรบหรือจะยิงกันเอง
ลบ
ไหน อ้าวก็อดซิลล่ามาแล้ว ไปทหารจัดการก็อดซิลล่า
มีค่า
ว้าวก็อดซิลล่าตกโต๊ะลงมาแล้วเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ตายสอง ตายเลย
ไดโนเสาร์ช่างเงี้ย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  ไม่ใช่ไดโนเสาร์ก็อดซิลล่า
ตาย
ก็อดซิลล่ากระโดดขึ้นมาฟู
ดู
โดนเตะลงมาอีกแล้ว
ฆ่าเตะ ใช้มีค่าเลย
ก็อดซิลล่าเลย
มีค่าใช้ปืนยิงกว่า
ก็อดซิลล่ายังฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ครับ
ปิ้วปิ้ว ปิ้ว
นั่นก็อดซิลล่า พ่นไฟได้
ไดโนเสาร์ดีกว่ามาช่วย
ไดโนเสาร์มาช่วย ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหนไดโนเสาร์มาช่วยสิ
ตัวนี้ไงล่ะ
มาแล้วโอ้โหตัวใหญ่มาเลย ไดโนเสาร์มาช่วยใคร มาช่วยทหารเหรอ จัดการก็อดซิลล่าใช่ไหม ไดโนเสาร์จัดการก็อดซิลล่า ตกเลย
เขา
ตัวใหญ่มาจัดการก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าหงายกึ้ง
คิดว่ามันมี ตัวใหม่ด้วย
มีตัวใหม่
ใช่
ไหนตัวใหม่ก็อดซิลล่าตัวใหม่มาก็อดซิลล่าตัวนี้มาแล้วมาช่วยเพื่อนมาช่วยตัวสีเทา จัดการไดโนเสาร์มา ก็อดซิลล่าจะไปกินคน กินทหารโอ้โหโดนไดโนเสาร์ลุม
เดี๋ยวกินเลย
ตายคู่กันเลย
ต้องกินเลย
ก็อดซิลล่าเสร็จไดโนเสาร์ ไปแล้ว ทหารสองคนรอดชีวิต
ตัวนี้
อ้าวมีผึ้งมาด้วย ผึ้งมาช่วย ผึ้งมา
กด
มังกรก็มาด้วยเหรอ โอ้โห
มันก็ซ่อม
มาช่วยใครล่ะเนี่ย มาช่วยทหารใช่ไหม
ไม่ใช่
มาจาก
มาซ่อมเมือง มาซ่อมเมืองตัวนั้นอะ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
มาซ่อมเมือง
มาซ่อมเมือง
ใช่มาช่วยซ่อมเมือง
สร้างหรือซ่อม
ซ่อมเมือง
เมืองโดนไดโนเสาร์ ถล่มใช่ไหม ว่าไง
มันก็ซิล่าตัวนี้พังเมือง
โดนก็อดซิลล่าพังเมืองตัวนี้ก็มาช่วยซ่อมเมืองนี่ก็มาอยู่กับทหารละกัน
แต่นี้ก็ไม่ชอบ ช่วยสร้างเมืองเลย
พึ่ งมาอยู่กับทหารและแล้ว เจ้าไดโนเสาร์ก็จัดการก็อดซิลล่า เพื่อที่จะช่วยทหาร สองคนนี้
เก็บไปกินตัวนี้สร้างเมือง
ทหารรอดแล้วเย้
ป้า จะเก็บตัวนี้มาสร้างเมือง
ตัวไหน
ก็ซีล่าตัวเล็กไง
ก็อดซิลล่าตัวเล็กมันทำไม
มาช่วยหนู
อ๋อก็อดซิลล่ามาอีกตัวหนึ่งมาช่วยซ่อมเมือง
ตอนนี้มันได้ชื่อสร้างเมืองนะ
แล้วตัวนี้มาทำอะไรครับ
มาเฝ้าไง
มาเฝ้า และแล้ว ทหารก็มีผู้ช่วยซ่อมเมืองเต็มไปหมดเลยเย้
ป้า เอาใหม่ไหม
เอามา วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะ
ใช่แล้วก็
ถ้าชอบก็กด
ยังไม่ได้กดเลย
ถ้าชอบก็ต้องกด ไลค์
ยังไม่จบ
จบแล้วลูกจบนี้ถ้าชอบก็กด กด กด ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
แต่ยังไม่จบ